กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมปุณนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ใน YouTube ชื่อว่า เอฟ หก ปุณนะครับ วันนี้ผมก็จะมา Unboxing โมเดลเครื่องบินนกแอร์อีกแล้วนะครับผมไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งนะฮะเพราะมันหายากนะครับผม เป็นของ Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย นะครับผมนกแอร์ Registration HS-DBM ตัวนี้ผมนับว่ามันเป็นนกแอร์ที่หายากเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผม สเกลหนึ่งต่อสี่ร้อย Platinum Series by Phoenix Model นะครับผม ก่อนอื่นผมชอบดีไซน์กล่องมันมาก กล่องมันสีม่วงๆนะฮะ มันดีไซน์สวยดี เรามาดูตรงข้างล่างกล่องกันนะฮะ เรามาดูก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวโชว์ของมันเขียน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย แล้วก็มีตัวโชว์ของมันนะครับผม ตรงนี้ก็คือโลโก้นกแอร์เขียน Phoenix โลโก้ Phoenix กับโลโก้นกแอร์นะฮะ อันนี้คือคำเตือนนะครับผม เหมาะสำหรับคนเด็กเด็กที่เป็นวัยรุ่นโตๆแล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้คือโลโก้นกแอร์เหมือนกันนะครับผม Registration HS-DBM นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Phoenix ชอบกล่องมากนะฮะ เรามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังเป็น The Heart of Up ไม่ใช่ เป็นเขียน Limited Edition นะครับผม นกแอร์โลโก้ The Heart of Aviation นะครับผม มีเครื่องหมาย Copyright Boeing นะครับ ต่างๆนานา โอเค ไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะมาแกะกล่องกัน เก็บก่อนนะฮะ นี่คือนกแอร์ที่สีสวยมากนะฮะ นี่คือนกสุขใจนะครับ ชื่อเล่นมัน นี่ ดี บี เอ็ม หน้าตาประมาณนี้ เก็บก่อน ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับผมโอเค เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนานาของมันนะครับผม โอเค จะเห็นให้เห็นรายละเอียดให้มันมากที่สุดนะฮะ โอเค นี่คือหน้าตาของมันนะครับผม รู้สึกว่าแสงมันจะบังตรง Copy Window นิดนึง โอเค นะฮะ โอเค นกแอร์ตัวนี้มีชื่อว่านกสุขใจนะครับผม เดี๋ยวซูมชื่อให้นะฮะ ชื่อว่านกสุขใจนะครับผม ลำนี้ชื่อนกสุขใจนะฮะ ฐานล้อ ประตูล้อเขียน registration ของมันนะครับผม ล้อก็หมุนได้นะฮะ มีโลโก้นกแอร์ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท นกแอร์ ดอท คอม โทร หนึ่งสามหนึ่งแปด ลายของมันเป็นลายแนวแนวครึ่งขาวครึ่งสีสันนะครับผม ลายนี้ ลายนี้ที่เป็น Phoenix Model มี สาม ลายก็คือลาย ดี บี เอ็ม คือลายนี้ ลาย ดี บี แอล กับลาย ดี บี เค นะครับผม ก็ถ้าหาได้ก็จะรีบซื้อมาเก็บไว้นะฮะ นี่คือลาย เป็นลายที่ผมว่ามันสวยอะไรนี่ มันหายากมากนะฮะที่เป็นลายแบบนี้ นี่ตรงล้อมันก็มีสีสันชุดนิดนึงนะฮะ ตรง Engine เครื่องยนต์ ซี เอฟ เอ็ม ห้าหก สวยดีนะครับ Antenna ก็ ก็มีประมาณสี่อันนะฮะ ตรงท้ายเครื่องหรือตรงหางนะฮะ ก็มีโลโก้นกแอร์ มีธงชาติไทยด้วยนะครับผม ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ สีสันสวยงามนะฮะ มาดูข้าง ข้างนี้บ้าง ข้างนี้จะเป็นเหมือนด้านที่แล้วเลย แต่เป็นภาษาไทยนะฮะ ชื่อภาษาไทยก็คือนกสุขใจนี่เอง นะครับผม โฟกัส โฟกัส โอเค มีปัญหาเรื่องกล้องตลอดตอนผม รีวิวเนี่ย นะฮะ โอเค หน้าตาน้องก็จะอย่างนี้เลยนะฮะ เหมือนด้านที่แล้ว แต่ด้านนี้จะมีแบบประมาณสองจุดที่เป็นภาษาไทย ก็คือตรง ดับเบิลยู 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 ดอท นกแอร์ ดอท คอม โทร หนึ่งสามหนึ่งแปด นะครับผม ลำนี้มันน่า มันสวยมากเลย ฮะ ด้านนี้มันจะ เหมือนด้านที่แล้วนะฮะ นี่ ลำก็เล็กอยู่นะฮะ ข้างหลังประมาณนี้เลย ลำนี้ทำมาดีมากเลยนะครับผม สวยมากลำนี้นะครับ โอเค ต่อมาผมจะมาให้ดูรอบๆด้านมันนะฮะ รายละเอียดรอบๆของมันกันนะครับผม ก็คือตัวนี้มันคือนกแอร์ที่หายากมากๆ ผมจะเลยต้อง ถือมันดีๆ เก็บดีๆนะผม นี่ตรงท้องมันประมาณนี้ เห็นฝรั่งหลายคนเขาทำชอบทำเงี้ย มันทำเพื่ออะไร ผมยังงงอยู่นะฮะ แต่มันสวยดี ข้างบนตรงนี้ประมาณนี้นะครับผม เกือบตกเกือบตก นะ สวยมากเลยนะครับผม ก็วันนี้คงมีแค่นี้ก็ สำหรับการรีวิวโมเดลเครื่องบินนกแอร์มีเรื่อยๆนะผมก็จะทยอยตามหาให้มันครบฝูงนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะตามหาได้ยากหรือง่ายก็ตามตามนั้นลำนี้ผมได้มาง่ายอยู่ราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่พันเก้าแล้วครับผม ก็ ตัวนี้ก็หายากผมเลยรีบจิกมานะครับผม ก็วันนี้มีแค่นี้สำหรับการรีวิวโมเดลเครื่องบินนกแอร์ก็อาจจะไม่ค่อยมีบ่อยเพราะว่า มันหายากนะครับผม ผมอาจจะซื้อได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ก็วันนี้มีแค่นี้แหละ บาย